ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาติวในรายวิชาวัสดุศาสตร์สามนะครับ รหัสรายวิชาพวสามสองศูนย์สามสี่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชลบุรีนะครับ โดยกับผมครับนายเสกสรรพรหมศักดิ์บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดชลบุรีครับ
ผมนายคันชิตแสงเขียวครูกศนตำบลหนองคอก
ครับเดี๋ยวเรามาต่อ ข้อที่สิบหกนะครับต่อจากข้อ ที่เราได้ติวกันตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบห้านะครับวันนี้เราจะมาติวนะครับตั้งแต่ข้อที่สิบหกนะครับข้อที่สิบหกนะครับข้อใดต่อไปนี้ให้ความหมายของคำว่า reuse ได้ถูกต้อง กอไก่นะครับมดซื้อน้ำอบลมที่เป็นขวดแล้วคืนได้ ขอไข่ น้อยนำปิ่นโตไปใส่อาหารแทนการใช้กล่องโฟม คอควายนะครับชบานำขวดน้ำพลาสติกไปทำกับดักแมลงวันทองนะครับงองูแก้วเลือกใช้เลือกซื้อนะครับน้ำยารีดผ้าที่เติมแทนการ แบบขวดนะครับ
ข้อที่ถูกคือข้อคอควายนะครับ ชบานำขวดน้ำพลาสติกไปทำกับดักแมลงวันทอง คือการรียูสนะครับคือการใช้ ซ้ำผลิตภัณฑ์สิ่งของต่างๆเช่น นำสิ่งของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ครับ
ข้อที่สิบเจ็ดนะครับถังขยะสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับรองรับขยะประเภทใด กอไก่นะครับขยะทั่วไปขอไข่ขยะเน่าเสีย คอควายขยะอันตรายงองูขยะรีไซเคิลครับ
เรามาดูเฉลยข้อที่ถูกต้องนะครับ ข้อนี้คือกอไก่นะครับขยะทั่วไป สีฟ้าหรือสีน้ำเงินรองรับเศษวัสดุทั่วไปคือวัสดุที่ใช้แล้วประเภทอื่นๆ
ข้อที่สิบแปดนะครับถังขยะสีเหลืองนะครับรองรับขยะประเภทใดกอไก่นะครับขยะทั่วไป ขอไข่ขยะเน่าเสีย คอควายขยะอันตรายงองูขยะรีไซเคิลครับ
เรามาดูเฉลยข้อนี้นะครับ ข้อนี้คือข้ององูนะครับ ขยะรีไซเคิลนะครับ ถังขยะจะมีสีเหลืองรองรับเศษวัสดุที่สามารถนำมารีไซเคิลหรือขายได้เช่นแก้วกระดาษพลาสติกโลหะ
ข้อที่สิบเก้านะครับข้อใดไม่ใช่หลัก สาม อาร์ นะครับกอไก่นะครับ reuse ขอไข่ reduce คอควาย recycle งองู research นะครับ
เรามาดูเฉลยข้อนี้นะครับ ข้อที่ถูกต้องคือข้ององูครับ Research นะครับ การจัดขยะตามแนวทาง สาม อาร์ คือการลดการใช้การใช้ซ้ำและการรีไซเคิล
ข้อที่ ยี่สิบ นะครับ การเปลี่ยนสภาพของวัสดุที่ใช้แล้วให้มีมูลค่าคือข้อใดนะครับกอไก่นะครับ การดัดแปลงวัสดุ ขอไข่การลดใช้วัสดุ คอควายรีไซเคิลวัสดุ งองูการคัดแยกวัสดุครับ
เรามาดูเฉลยข้อที่ถูกต้องนะครับ ข้อนี้คือคอควายครับ คือรีไซเคิลวัสดุ การแปรรูปนำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อนำวัสดุที่ยังสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ หมุนเวียนกลับเข้าสู่กระบวนการผลิตตามกระบวนการของแต่ละประเภท ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด การคัดแยกวัสดุข้อใดไม่ถูกต้อง กอไก่ นำวัสดุอันตรายลงในถังขยะทั่วไป ขอไข่แยกประเภทกระป๋องและอลูมิเนียม คอควายไม่ทิ้งเศษวัสดุหรือก้นบุหรี่ลงในขวด งองูเหยียบกระป๋องให้แบนเพื่อประหยัดพื้นที่
เรามาดูเฉลยกันนะครับ เฉลยนะครับ ข้อกอไก่ก็คือการนำวัสดุอันตรายลงในขยะทั่วไปนะครับ วิธีการคัดแยกนะครับ การคัดแยกวัสดุที่ใช้แล้ว โดยมีแนวทางการปฏิบัติ ก็คือการกำหนดสีของถังขยะนะครับ เช่น ถังสีแดงนะครับ เป็นวัสดุที่อันตรายนะครับ
ข้อ ยี่สิบสอง ข้อใดไม่ใช่แนวทางพัฒนาวัสดุประเภทโพลิเมอร์ กอไก่ คืนรูปได้ ขอไข่ มีความหนา คอควาย นำไฟฟ้าได้ดี งองู มีความยืดหยุ่น
เรามาดูเฉลยกันนะครับ เฉลยคือข้อขอไข่นะครับ มีความหนานะครับ วัสดุประเภทโพลิเมอร์นะครับ มีองค์ประกอบที่สำคัญก็คือคืนรูปได้นะครับ มีลักษณะบาง โปร่งใสยืดหยุ่นและนำไฟฟ้าได้ดีครับ
ข้อที่ ยี่สิบสาม ข้อใดกล่าวถึงเทคนิคในการพัฒนาวัสดุในอนาคตของวัสดุประเภทโลหะที่ช่วยยืดอายุของโลหะผสม กอไก่ การบีบอัดด้วยแรงดันสูง ขอไข่ การหล่อด้วยความเย็นสูง คอควาย การดึงยืดด้วยความดันสูง งองู การดัดโค้งด้วยแรงดันสูง
เรามาดูเฉลยกันนะครับ เฉลยคือข้อคอควายนะครับ การดึงยืดด้วยความดันสูงนะครับ โลหะผสมนะครับ ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นใหม่ เพื่อให้ใช้ในโครงการอวกาศนะครับ เช่น การใช้ดึงยืดด้วยความร้อนสูงนะครับ สามารถช่วยยืดอายุของการเกิดความล้าของโลหะผสมที่ใช้กับเครื่องบินนะครับ
ข้อที่ ยี่สิบสี่ ข้อใดคือแหล่งที่มาของสินแร่ หายากตามทิศทางการพัฒนาวัสดุในอนาคต กอไก่ จากแกนโลก ขอไข่ การทำเหมืองแร่ คอควาย ขยะอิเล็กทรอนิกส์ งองู การใช้ทรัพยากรจากวัสดุใกล้โลก
เรามาดูเฉลยนะครับ เฉลยข้อคอควายนะครับ ขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ รีไซเคิลสินแร่หายากนะครับ เป็นสินแร่หายากเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ใช้ในการผลิตสินค้านะครับ หลายประเภท เช่น โทรทัศน์จอแบนหรือโทรศัพท์มือถือ โดยที่รีไซเคิลสินแร่หายากจากขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สินแร่หายากที่นำมาใช้ในทางอุตสาหกรรม ก็จะมีอยู่ ห้า ประเภทนะครับ คือสแคนเดียม โพรมีเทียม แลนทานัม ฮิสเทียม และเฟโซโอดิเมียม
ข้อที่ยี่สิบห้า ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับทิศทางการพัฒนาวัสดุที่มีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม กอไก่ การใช้วัสดุเลียนแบบธรรมชาติมากที่สุด ขอไข่ การใช้งานและการเหลือทิ้งขยะให้น้อยที่สุด คอควาย การใช้งานอย่างประหยัดในกระบวนการผลิต งองู การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำในกระบวนการผลิต
ครับ มาดูเฉลยนะครับ เฉลยคือข้อกอไก่นะครับ ก็คือการใช้วัสดุเลียนแบบธรรมชาติมากที่สุดนะครับ วัสดุที่มีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ วัสดุประเภทนี้ได้กลายเป็นสิ่งจำเป็นในปัจจุบันนะครับ มากกว่าที่จะเป็นเพียงแค่เทรนด์นะครับ ได้แก่การใช้พลังงานอย่างประหยัด การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำในกระบวนการผลิต การรีไซเคิล การเลือกใช้วัสดุและการออกแบบ โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของการใช้งานและการเหลือทิ้งขยะให้น้อยที่สุด การใช้วัสดุจากธรรมชาติ เพราะสามารถย่อยสลายกลับคืนสู่ดินได้ครับ ข้อที่ ยี่สิบหก นะครับ จากข่าวการพัฒนาหน้าจอโทรศัพท์มือถือที่โค้งงอได้ ท่านคิดว่าหน้าจอโทรศัพท์มือถือเป็นการพัฒนาของวัสดุประเภทใดนะครับ กอไก่ครับ โลหะ ขอไข่ พอลิเมอร์ คอควาย เซรามิก งอวัสดุธรรมชาติ
เรามาดูเฉลยข้อนี้นะครับ ข้อที่ถูกต้องข้อขอไข่ พอลิเมอร์ พอลิเมอร์ส่วนใหญ่ไม่มีรูปร่างผลึก แต่บางชนิดประกอบด้วยของผสมของส่วนที่มีรูปร่างผลึก และส่วนมากไม่มีรูปร่างผลึก ความแข็งแรงและความอ่อนเหนียวของวัสดุพอลิเมอร์ มีองค์ประกอบที่สำคัญได้แก่ คืนรูปได้ ลักษณะบาง โปร่งใส ยืดหยุ่น
ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ข้อใดคือประโยชน์ของสินแร่โพรมีเทียมนะครับ กอไก่นะครับ ใช้ในอุตสาหกรรมขุดเจาะน้ำมัน ขอไข่ ใช้ในอุตสาหกรรมผลิตใยแก้วนำแสง คอควาย ใช้ในการผลิตแบตเตอรี่พลังงานนิวเคลียร์ งองู ใช้ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์และกล้องถ่ายรูป
ครับ เรามาดูเฉลยข้อนี้นะครับ ข้อที่ถูกต้องคือคอควาย ใช้ในการผลิตแบตเตอรี่พลังงานนิวเคลียร์ สินแร่หายากที่นำมาใช้ในการอุตสาหกรรมมีอยู่ ห้า ประเภท คือ หนึ่ง สแคนเมียม สอง โพมิเทียม สาม แลนตานัม สี่ อิเทรียม ห้า พอซิโอมิเนียม
ข้อที่ ยี่สิบแปด นะครับคำว่า STEM หรือ STEM อักษรย่อตัว T มาจากข้อใดนะครับกอไก่นะครับ thinking ขอไข่ teaching คอควาย เทคนิค งองู เทคโนโลยี
ครับเรามาดูเฉลยข้อนี้นะครับ ข้อที่ถูกต้องคือ เทคโนโลยีนะครับคำว่า STEM หรือ STEM เป็นคำย่อจากภาษาอังกฤษของศาสตร์สี่สาขาวิชาได้แก่ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์
ข้อที่ ยี่สิบเก้า หลักสเต็มศึกษาเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา สี่ สาขาวิชายกเว้นข้อใดนะครับกอไก่ เทคโนโลยี ขอไข่ วิทยาศาสตร์ คอควาย ศิลปศาสตร์ งองู วิศวกรรมศาสตร์
เรามาดูเฉลยข้อนี้นะครับ ข้อที่ถูกต้องคือ ข้อคอควาย ศิลปศาสตร์ หลักสเต็มศึกษาแบ่งออกเป็นสี่ศาสตร์ สี่สาขาวิชาได้แก่ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์
ข้อที่ สามสิบ นะครับ บุคคลในข้อใดจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสเต็มศึกษานะครับกอไก่ มุกพานักศึกษาไปทัศนศึกษานอกสถานที่ ขอไข่ น้อยให้นักศึกษาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ คอควาย น้ำให้นักศึกษาดูวิดีทัศน์เรื่องสัตว์โลกน่ารู้แล้วตอบคำถาม งองู นิดกำหนดหัวข้อเรื่องขึ้นมาให้นักศึกษาไปทัศ-ไปศึกษาค้นคว้าและออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้
เรามาดูเฉลยข้อนี้นะครับ ข้ององู นิดกำหนดหัวข้อเรื่องขึ้นมาให้นักศึกษาไปศึกษาค้นคว้าและออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เป็นการจัดการเรียนรู้ตามแนวสเต็มมีลักษณะ สิบ ประการ หนึ่ง เชื่อมโยงเนื้อหา สอง การสืบเสาะหาความรู้ สาม การเรียนรู้โดยใช้โครงงาน สี่ การสร้างสรรค์ชิ้นงาน ห้า การบูรณาการเทคโนโลยี หก การมุ่งเน้นทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เจ็ด การสร้างและการยอมรับ แปด การสร้างการสนับสนุน เก้า การเรียนรู้อย่างไม่เป็นทางการ สิบ การเรียนรู้ตามอัธยาศัย
ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการติวเข้มในรายวิชาวัสดุศาสตร์นะครับ ทั้งหมด สิบห้า ข้อนะครับ ก็ฝากนักศึกษานะครับไปทบทวนนะครับ ซ้ำนะครับ ก็ พบกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ